ถ่ายคลิปอยู่อะสวัสดีนะคะ นี่คือวันวุ่นๆของวัยรุ่นHTML นะคะตากล้องตอนนี้ก็คือเป็นอีบุ๊กนะคะไหนโชว์กล้องโชว์ตัวหน่อยสิคะอุ้ยไม่เอาละ
โอ้ย
ตอนนี้นะคะเพิ่งเริ่มเรียนวิชา HTML ของเรานะคะ หรือวิชาเรื่องของเราคือวิชาเว็บไซต์ยากชิบหาย ยากโคตรกูไม่รู้คิดถูกไหมว่าที่กูเลือกมาเนี่ย ที่ตอนแรกจะไปเรียนนาฏศิลป์
กูไม่ได้เลือกแค่กูขี้เกียจขึ้นบันได
เนี่ยเนี่ยแล้วนั่งนั่งเออแบบ เออแบบ
โอ้โห
โอ้ลมโอ้โหกระโปรงกูจะเปิด สภาพนะคะ คุณหนึ่งฤทัยคุณรู้สึกยังไงบ้างคะ คือแบบ
หงุดหงิดคุณครูจะตี
น่าจะตีแรงๆกว่านี้นะ
ปวด
ทุบนาง
ต้องเจอท่าจระเข้ฟาดหางกู
อีดอกแย่
ไปดูอะไรแฟ้มเหรอ
ซื้อของเหรอ
มีสวยๆก็จะ
แล้วก็จะไปดูซื้อของกันนะคะ ตอนนี้นะคะอุ้ยท้องฟ้าสวยมากเมื่อกี้ข้างหลัง
มาถึงหยิบวิ่งอ่ะ
สวยกว่ามึงอะ ใส่วอพาซินมาซื้อแฟ้ม
วอลมิดกุ้งบุ้งซิน
วิเท่าไหร่อ่ะ
แปดเก้า ลมแทบจับไอ้เหี้ย
ลมทับศัพท์ก็คือตอนนี้ก็คือมีของขายมาก็คือ ไม่มีปากกาที่ฉันอยากได้เลย มันไม่มีปากกาขาย
ไม่ไม่เอาเงินจากเองไม่
จริงเหรอ ฝั่งนู้นไม่มีเหรอ
ไม่มี มีแต่หนังสือกับของเล่นแล้วส่วนใหญ่เขาขายหนังสือกับเครื่องเขียนไงแต่มันพี่เครื่องเขียนที่ไม่มีปากกา มันแบบเขาเรียกว่าอะไร มันมีแต่สติ๊กเกอร์ อุ้ย
อุ้ย
เซ
เพื่อน
น